สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมลูกรักของเรานะคะทุกคน <laughs> Speed Winner นะตอนนี้ก็คือ number one ในใจเลยอะวันนี้เดี๋ยวจะมาซื้อฟีเจอร์นะคะทุกคน เดี๋ยวขอลองปรับ bet หน่อยซิ4,500 อะ ซื้อเลย let's go let's go it down นะคะเดี๋ยวจะพีด <laughs> มาลุ้นกันทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ซื้อไปตั้ง 4,500 เนี่ย บ้าไปปะเนี่ย บ้าละห่ำมาก มาลุ้นกันนะคะ ยังไงสิ ตึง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 สวยมากทุกคน คูณไปเลยค่ะ คูณ8ได้มา 2,000 นะคะทุกคน ได้อยู่อีก6หมุนเหลือตั้ง6หมุน อ่ะ4หมุนละ อุ๊ยทุกคนล้างกระดาน สวยมากทุกคนดอกนี้ เลิกเล่นเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้มา 17,000 ทุกคนคุ้มแล้ว โอเคฟีเจอร์วันนี้คือชูไปเลย2นิ้วโป้ง สวยงามมาก ถุงมือมาช่องแรกสวย ตัวคูณไม่ค่อยมาเลยอ่ะทุกคน ได้มาอีก 1,800 นะคะ มาลุ้นต่อ แน่ๆ อุ๊ยคูณ11ละ อีกหนึ่งหมุนขอแบบปังๆได้ไหมอ่ะ ปังได้ไหมอ่ะ ตัวคูณปังแต่ว่าไม่มีเลยอ่ะโอเคทุกคนรางวัลรวมได้มา 21,000 ซื้อไป 4,500 ยังไงทุกคน ทุกคนว่ายังไง มันต้องซ้ำแล้วใช่ไหม ไปทุกคน มันต้องซ้ำ จังหวะนี้มันต้องซ้ำ มันลุ้นสิ ขอแบบปังๆนะลูกแม่ <laughs> คูณ9แล้วคูณ9แล้ว ปังปุริเย สวย เอาอีกทุกคนอีก5หมุน อีก5หมุนกับตัวคูณ15นะคะตอนนี้ อุ้ยทุกคนตัวคูณปังมาก27เดี๋ยวรอดอกโจโจะมานะทุกคนนะบอกเลย จะมีไหมก่อน <laughs> จะมีไหม จะมีไหมเนาะอ๋ออุ๊ยทุกคน ได้อยู่มาแล้ว สวย แล้วคูณ27บอกเลย บอกวิคูณ30ด้วย พระเจ้า เท่าไหร่เอ่ย 29,000โอ้เป็นลมแป๊บ ทุกคน เป็นลมแป๊บ เกินไปเป้าทุกคน ฟีเจอร์วันนี้คือมาแรงมาก มาแรงแซงทางโค้ง34แล้วทุกคนตอนนี้ตัวคูณโอ้โห 17,000อะ อุ้ยทุกคนเกินปุยมุ้ย เอาดีๆฟีเจอร์รอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย มารางวัลรวมซื้อไป 7,500 ทุกคนได้มา 50,000 คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม <laughs> คุ้มมากทุกคน เดี๋ยวปรับเบ็ดไป300นะทุกคนตอนนี้แบบว่าอุ้ยมันไม่มีนี่นะลืม200มา ซื้ออีกสักรอบหนึ่งทุกคน ให้มันรู้แล้วรู้รอดนะคะวันนี้3รอบซื้อไปเลย3รอบติด ยังไง รอบนี้ เก็บตัวคูณมาเรื่อยๆนะคะคูณ2ไปคูณ6แล้ว โอ้ คูณ5อีกทุกคนอ่ะคูณ11เรียบร้อยอีก5หมุน ตอนนี้ได้มา180 บาท <laughs> ซื้อไป 10,000 นะคะทุกคนได้มา180 บาทแล้ว อุ้ยทุกคนตัวคูณปังมากตอนนี้โอ้โหเหลืออีก1หมุน อ้ายทุกคนดอกนี้มาที่หลัง ปัง ปังแบบปังไม่ไหว 42,000 ทุกคน เอาดีๆ มาดอกสุดท้ายนะคะตอนแรกเงียบมาก อ่ะ1หมุนสุดท้ายกับ30คูณ30สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดทุกคนรางวัลรวม เท่าไหร่เอ่ย 44,000 โอ้ยอกอีแป้นจะแตกทุกคนวันนี้ต้องพอแล้วไหมอ่ะแบบว่า <laughs> ได้กำไรทุกอันเลยนะแบบซื้อฟีเจอร์3อันก็คือได้3อันเลยนะคะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย